ประเพณีนะครับงานแต่งนะครับ
บ่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าสาว
ประเพณีงานแต่งงานของชาว อำเภอชานุมานนะครับ ขบวนของเจ้าบ่าวก็แห่มาฮอดแล้วนะครับ ก็เริ่มแห่เข้ามาแล้วนะครับ ส่งตัวแทนเข้ามาทาบทามก่อนนะครับ ทุกได้มาได้นะครับ เริ่มวนหัวกันแล้วครับอยู่ข้างหน้าครับ เริ่มวนหัวกันแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นประเพณีอีสานนะครับกว่าจะผ่านด่านได้แต่ละด่านนะครับ บ่เกิน10
เหลือสองด่านสุดท้ายเอาพักเสียงหัวหน้าจอยไปก่อน เหลือสองด่านสุดท้าย โอ้ยท่านผู้จักว่าเอาเมียมันยากไปบ่เอาดอก โอ้ด่านละพันละพันนี่ก็หนักเติบอยู่เด้อ
อันนี้บรรยากาศอยู่โต๊ะจีนนะครับ
โอ้ ประตูเงินประตูทองเหลือประตูทองได้บาทนี่ ประตูทองได้ดิ เจ้า
ประตูห้องยังนักกว่าประตูทองเด้อ
แม่ชีนี้เตือนมันเลยเด้อ
และสจนะครับ
ยัง ส่วนจะเข้าห้องคอยได้วะพอธรรมดา แม่ดอง ด่านนี่ด่านสุดท้าย มีเท่าใดให้เขาเจ้าคนเลย มันจะง่าย
ครับ บรรยากาศในงานนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ
แขนแล้วนะครับ
ผมก็สิปิดคลิปช่องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมนะครับ ช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานครับ สวัสดีครับ